นะคะวันนี้น้องเอกจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำนะคะซึ่งครีมอาบน้ำของท้องตลาดเนี่ยคุณพี่มีปกติมีปัญหาอะไรไหมคะเอามาเร็วปัญหา แล้วหนึ่งอะไร
ปัญหา
ปัญหาอะไรคะข้อหนึ่ง
ทำให้เกิดอาการแพ้คัน
เกิดอาการแพ้คันมีอะไรคะ
ผิวแห้งตึง
ผิวแห้งตึงอะไรคะ
ล้างไม่สะอาด
ล้างไม่สะอาดอะไรคะ
ผิ
เอาฝ้ากระจุดด่างๆอะไรคะ
ว หยาบด้าน
นี่อ่านว่า
ผิวหยาบกร้านอะไรคะ
อยากได้
ผิวหยาบกร้านอ่ะมาต่ออะไรอะไร
ทำให้เกิดกลิ่นตัว
ทำให้เกิดกลิ่นตัว
ทำให้เกิดกลิ่นตัวอะไรคะ
ในคราบเหงื่อ
คราบเหงื่อคราบใครอ่ะไม่สะอาดใช่ไหม
เปลืองน้ำเปลืองน้ำล้างไม่ออก
อะไรนะคะเปลืองน้ำอ๋อมันล้างไม่ออกใช่ไหมคะมีอะไรคะ
ติดในห้องน้ำเป็นคราบ
ติดในห้องน้ำมาติดในห้องน้ำอาหารของสัตว์เนาะมดแมลงสาบท่อน้ำตันอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกับลูกค้าคุณพี่เคยเป็นไหมคะแต่ถ้าเกิดเขานึกไม่ออกเวลาเราไปเจอลูกค้าเขาไม่ได้ตอบแบบนี้เราจะเป็นคนตอบให้เขาอันนี้คือหน้าที่เราต้องพูดนะข้อเสียเนี่ยอันนี้ที่เขียนเนี่ยคือหน้าที่เรานะหน้าที่เรานะอันนี้ข้อเสียอ๋อคุณพี่เคยเจอปัญหาไหมคะอ๋อคันไหมคะคุณพี่เราต้องนำร่องนำร่องลูกค้า10ข้อเนี้ยใช่ไหมคะคุณพี่อ๋อมันล้างไม่สะอาดใช่ไหมคะใช่ไหมคะพี่เขาจะใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ยเขาก็จะบางทีเขานึกไม่ออกเราก็ต้องพูดนำร่อง10ข้อนี้เป็นของเรา10ข้อนี้ก็เป็นของเราอันนี้ก็เป็นของเราโอเคนะ
ห้องน้ำตันห้องน้ำตันทำให้น้ำตัน
สรุปลูกค้าเขาก็จะแค่แบบ ประมาณนี้โอเครู้กัน มาต่อนะคะ เอาวิธีการง่ายมากเลยครีมอาบน้ำของเราใช้แก้ว2ใบแล้วก็ช้อน2คัน
แล้วยืนทำไม
เวลาที่เราไปสาธิตเนี่ยถ้าเรามีหลายยี่ห้อนะสมมุติเรามีช้อนแบบนี้ใช่ไหมให้เราเอาสีเดียวกันนะซื้อสีเดียวกันมันจะได้ง่ายนะคะอย่างเงี้ยสมมุติเราดูแล้วเราก็เอาสีนี้ละกันอย่างงี้นะคะโอเคตืดวิธีการง่ายที่สุดครีมอาบน้ำของท้องตลาดก่อนนะคะเราจะใส่เวลาที่เราใส่เราเคาะก่อนเลยก่อนที่เราจะสาธิตทุกครั้งนะคะให้เคาะก่อนเคาะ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 เสร็จปุ๊บ
อะไรนะ
อันเนี้ยจุกมันเล็กใช่ปะวิธีการเนี่ยนะง่ายมากเปิดอย่างนี้ <laughs> มันจะสะใจกว่าเราก็ไม่ต้องมาบีบให้รำคาญใจอะอย่างนี้จบเลย2ช้อนเข้าใจนะรู้เรื่องตรงกันอย่างเงี้ยก็จบเลยรำคาญบีบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ2ช้อนจบแล้วก็ปิดฝาอันนี้วิธีการของเรา <laughs> ก็บีบแล้วก็ มีเสียงลมมาน่ารำคาญอันนี้เหมือนกันอันนี้เราก็เคาะก่อนนะคะทุกครั้งที่จะสาธิตเพราะว่าถูกต้อง <laughs> มันอยู่ตูดไงถ้าเราไม่เคาะเราก็จะแบบแปะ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  มันไม่ออกสักทีเราก็เคาะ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 อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่ลงไป2ช้อนเหมือนกันเห็นไหมมันก็จะมาเลยนะครีมอาบน้ำของเรา ราวิทีนกรีนทีครีมอาบน้ำชาเขียวผิวแห้งเป็นสูตรชาเขียวผสมกับอะโวคาโดเราจะใช้สูตรชาเขียวผิวแห้งเพราะว่าตัวผิวแห้งเนี่ยมันจะมีมอยเจอไรเซอร์แต่ถ้าเกิดตัวสูตรอื่นเนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้จะขายดีที่สุดนะคะโอเคเสร็จปุ๊บวิธีการง่ายมากตัวนี้นะคะครีมอาบน้ำที่ดีจะต้องช่วยในเรื่องของการขจัดคราบเกลือคราบเหงื่อคราบไคลและคราบกลิ่นตัวกลิ่นเต่าแค่นั้นพอเราจบแล้วคราบเกลือคราบเหงื่อคราบไคลคราบกลิ่นตัวคราบกลิ่นเต่าจบเสร็จปุ๊บทีนี้เกลือกับ น้ำปลาสองอัน
และเอาขนมมาถ่าย
เราจะใช้ น้ำปลาพันปีนะคะอย่างนี้โอเคทีนี้เกลือวิธีเกลือง่ายมากเกลือที่ดีก็จะต้องเป็นเกลือปรุงทิพย์บอกชื่อปรุงทิพย์ เอาช้อนเก่าจกลงไปหรือจะเอาช้อนใหม่ก็ได้อันนี้ให้เกียรติเขา เอาช้อนใหม่นะคะอันนี้เนาะเกลือที่ดีนะคะไม่ใช่เกลือครีมอาบน้ำที่ดีจะต้องขจัดคราบเกลือคราบเหงื่อคราบไคลนะคะ เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปนะคะแทนคราบเหงื่อคราบไคล2ช้อน2ช้อนนะคะอันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครีมเอ๊ะเราใส่ครีมอาบน้ำ2 2 2 2ช้อนครึ่งไปเลยบอกเข้าไปนะคะกะปริมาณเรานะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ2ช้อนนะ1 2นะคะครึ่งไปด้วยเลยอ่ะปอกไปเลยนะคะ เพราะว่าแก้วเราใหญ่เนาะสมมติแก้วถ้าแก้วเราไซส์เล็กเนี้ยเราก็เป็น1ช้อนไปก็ได้ครีมอาบน้ำ1ช้อนเกลือ1ช้อนอย่างเงี้ยนะคะต้องกะปริมาณให้มันแบบพอดีพอเหมาะถ้าเกิดเราใส่2ช้อนครึ่งเนี่ยอันนี้นะมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะครีมอาบน้ำเนี่ยมันจะมีไขซึ่งเป็นไขมันสังเคราะห์นะคะไขมันสังเคราะห์ตัวนี้วิธีการก็คือเรากวนคนไปเนาะตรงนี้ให้มันจับกันเป็นก้อนแล้วก็ค่อยๆคนไปนะอันนี้เราให้ลูกค้าดูได้เราก็คือค่อยๆจับจับจับเนี้ยมันก็จะดูดน้ำออกมาเห็นไหมคะมันจะแห้งติดไปหมดเลยเห็นไหมดูสิคะมีแต่อะไรเนี่ยโอ้โหน้ำหายเห็นไหมน้ำหายผิวหนังแห้งใช่ไหมเนี่ยผิวหนังแห้งมันก็จะติดกันเนี้ยเราก็คนให้เขาดูอะแต่ว่าลาวิทีนกรีนทีของเราเป็นไงคะ นี่ตัวนี้เห็นไหม2ช้อนครึ่งเหมือนกันนะเนี่ยผิวหนังก็เท่ากันดูสิคะแต่ตัวนี้มันจะมีมอยเจอไรเซอร์ไงเนี่ยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นไม่ดูดน้ำใต้ผิวหนังทำให้ผิวหนังแห้ง น้ำใต้ผิวหนังของเราเนี่ยไม่โดนดูดลงไปเห็นไหมคะอุ้ยละลายเกลือได้ดีนะคะคราบเหงื่อคราบเกลือคราบไคลเอ๊ะเพี้ยนแล้วปะ <laughs> อ่ะเนี่ยดูวันนี้นะคะเห็นไหมมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะเนาะโอเคและที่สำคัญครีมอาบน้ำที่ดีจะต้องช่วยเรื่องของการกำจัดกลิ่นเพราะฉะนั้นเราก็จะเอากลิ่นน้ำปลาวิธีการใส่น้ำปลานะคะ2หยด3หยดก็พอเอาสักประมาณ2หยด2หยดก็ได้3หยด3หยดเราเอาช้อนออกมาก่อนนะ เอาช้อนออกมาก่อนอยู่ข้างๆนะคะแล้วก็หยดน้ำปลาลงไปตรงกลางอย่าให้โดนขอบปากหรือขอบแก้วนะเราใช้สมาธิในการบีบไปฝึกบีบน้ำปลาที่บ้านก่อนนะ <laughs> เราก็จะดูนะคะถ้าบีบบ่อยๆก็จะ1 2ไปแล้วนะคะเห็นแล้วอะไรเงี้ยเราก็สะบัดเข้าไปเลยนะคะ1 2 3 1 2ไปแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็ไปหยดแต่ถ้าเกิดเราหยดไม่ค่อยแม่นเดี๋ยวเราพรวดออกไปทั้งขวดเลยอย่างเงี้ยโอเคนะคะเราก็จะต้องไปหยดไปฝึกหยดน้ำปลากันบ่อยๆ <laughs> อันนี้เราก็คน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 เรียบร้อยเสร็จปุ๊บให้ลูกค้าดมให้ลูกค้าดมช่วงแรกมีน้ำปลาไม่มีน้ำปลาทุกคนรู้กลิ่นแล้วใช่ไหมต้องดมเลยนะเดี๋ยวเป็นไซนัสกันพอดี <laughs> โอเคนะคะอันนี้กลิ่นมันก็จะหอมเห็นไหมกลิ่นหอมสดชื่นนะคะปุ๊บเรียบร้อยครีมอาบน้ำของเราน่ารักมากดีมากแล้วเราก็เริ่มปิดการขายเลยนะคะโอ้ครีมอาบน้ำของเรานะคะช่วยเรื่องของการขจัดคราบเกลือคราบเหงื่อคราบไคล1ขวดมี500 ml 500 มิลลิลิตรตัวนี้นะครึ่งกิโลนะ1ขวดนะมีครึ่งกิโลนะคะสามารถอาบน้ำอาบครั้งละเท่ากับเหรียญ5บาท1เหรียญอาบได้ 3-4 เดือนนะคะตัวนี้มีมอยเจอไรเซอร์ช่วยเรื่องของความเพิ่มความชุ่มชื้นมีผลอะไรคะอะโวคาโดใช่ไหมคะมอยเจอไรเซอร์และช่วยปกป้องแสงแดด SPF 15นะคะก็คือแสงจากหลอดไฟนะแต่ถ้าเกิดสมมติเราเดินออกไปข้างนอกเงี้ยแดดแรงๆเงี้ยก็ไม่ไหวอันนั้นต้องทาครีมกันแดดอยู่แล้วนะคะตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่มีสารตกค้างนะคะลดอาการแพ้อาการคันอะไรเราก็ว่าไปผดผื่นนู่นนี่นั่นปิดการขายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเราก็บอกเลยนะคะขวดนี้ตกเดือนละไม่ถึง50 บาทเองคือถูกมากๆเลยนะคะปกติแล้วเนี่ย1ขวดราคาอยู่ที่309 บาทหากวันนี้คุณทำบัตรส่วนลดเพียงแค่250 บาทได้ส่วนลด 15% เหลือเพียงแค่268 บาทนะดีๆแบบนี้จะรับ3หรือ5ขวดดีคะ5ขวดค่ะเอาปรบมือ จบแง่ายมากเลยเอาทุกคนมาลุยกัน
ต้อย
พี่เจอ
ต้อยคนแรกจำได้
ไม่ต่อย ค่ะก็เปรียบเทียบก็ได้แต่ว่าช่วงนี้เราออนไลน์ก็การที่เราไม่โจมตีก็เป็นเรื่องดีอย่างถ้าเกิดเราไปข้างนอกอะก็เอาสูตรเดิมแต่ว่าออนไลน์เนี่ยเราจะไม่พูดถึงคนอื่นอันนี้เป็นข้อดีนะคืออย่าไปพูดเลยแบบโอ๊ยนี่ยาสีฟันอันนี้มันถูกของเขาไม่ต้องไปเอ่ยนามถึงเขาเราแค่บอกว่าของเราดีแค่นี้ถ้าเกิดเราไลฟ์สดนะ เพราะว่าอันนี้คือป้องกันเลยแต่ถ้าเกิดสมมติเราอยู่กับลูกค้าอันนี้เปรียบเทียบค่ะเปรียบเทียบปกติเหมือนที่เราเรียนแต่ว่าถ้ามีกล้องอะมีกล้องเมื่อไหร่ก็คือไม่ต้อง อันนี้ป้องกันด้วยเพราะว่าช่วงนี้เราทำออฟไลน์ออนไลน์ก็อย่างนี้ประมาณนี้จะโอเคเนาะอันนี้โอเคกว่าโอเคประมาณนี้อ่ะเชิญพี่ต้อยนะคนแรก